วิธีติดตั้ง ChatGPT ถามปุ๊บตอบปั๊บให้ Ai เล่าเรื่องให้ แตะที่แอป Play Store แตะที่ค้นหาแอปและเกม พิมพ์คำว่า ChatGPT ต่อไปให้เราแตะติดตั้งได้เลยนะครับ ถ้าขึ้นเปิดแบบนี้แสดงว่าติดตั้งเรียบร้อย แตะแอป ChatGPT ที่หน้าจอโทรศัพท์มือถือของเรา แตะ Continue แล้วให้เราแตะลงชื่อสมัคร ในตัวอย่างจะดำเนินการต่อด้วย Google นะครับ แตะดำเนินการต่อ ต่อไปให้เราใส่ชื่อ นามสกุล วันเกิด เลือกวันเดือนปีเกิดแล้วแตะยืนยันได้เลยครับ แตะดำเนินการต่อ แตะที่ดำเนินการต่อ เรามาดูผลลัพธ์นะครับ ในตัวอย่างจะให้ ChatGPT เล่าเรื่องนิทานกระต่ายกับเต่า แตะส่ง ChatGPT ก็จะตอบกลับแสดงผลให้เรานะครับ สามารถนำไปประยุกต์ใช้งานได้ กดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์ และแชร์ครับแม่ๆครับ